ที่เพาะเมล็ดแตงโมไว้ อาทิตย์ครึ่ง อันนี้ก็จะเป็นมะเขือ นะครับ เดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวเราเอา ไปลงดินกัน อันนี้นะครับแปลงผักที่ผมใส่ ฮอร์โมน นะครับผลิตเอง นี่ งามไหมครับ นะครับ นี่ครับ อันนี้เพิ่งปลูก อันนี้ นะครับ นะครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วนะครับ ช่วย จะเป็นคาเฟ่กาแฟนะครับ เดี๋ยวมา ชมกัน